สวัสดีทุกท่านนะคะ大家好วันนี้老师จะมาในหัวข้อครอบครัวนะคะ ครอบครัวเราเรียกว่าเจียถิงเจียถิงจี้ยาเจียเธออิงถิงเจียถิง เจียถิงครอบครัว เอ่อตัวแรกศัพท์คำแรกที่เราจะมาศึกษากันนะคะเย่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 อีเอเออีเอเอเย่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 คือคุณปู่กดลิ้นหน่อยนะคะเวลาออกเสียงนะคะไหนในไหนในเนอไอไหนเนอไอในไหนในไหนในคือคุณย่าตัวที่สามนะคะป้าปะป้าปะเปออาป้าเปออาปะป้าปะคุณพ่อตัวที่สี่นะคะมาหมา มาหมา เมออามาเมออาหมามาหมามาหมาคือคุณแม่ตัวที่ห้านะคะเก้อเก๋อเก้อเก๋อ เก้อเออเก้อเก้อเออเก๋อเก้อเก๋อเก้อเก๋อคือพี่ชายตัวที่หกนะคะตี้ติตี้ติเตออี้ตี้เตออี้ติตี้ติตี้ติน้องชายตัวที่เจ็ด เจียเจีย เจียเจียจี้เอียเจียจี้เอียเจียเจียเจียพี่สาวตัวที่แปดไม่เหมย ไม่เหมยเมอเอ้ยไม่เมอเอ้ยไม่ไม่เหมยน้องสาวตัวนี้อ่านได้สองเสียงอาจจะอ่านไม่เหมยก็ได้อ่านไม่เหมยก็ได้นะคะไม่เหมยไม่เหมยได้หมด เอ่อตัวที่ซ้ำกันในภาษาจีนเราจะออกเสียงเป็นเสียงเบานะคะสังเกตนะคะตัวที่ซ้ำกันตัวที่สองเราจะเป็นเสียงเบา ตัวที่เก้านะคะอัวอัวอู้อ่ออัวอู้อ่ออัวอัวคือฉัน ตัวที่สิบไอไอไอชีไอไอชีไอไอก็คือรักตัวสิบเอ็ดเอียเอียอีเอเอียอีเอเอียเอียก็คือก็ ตัวสุดท้ายนะคะโต โตเตอโอโตโตแปลว่าทั้งหมดนะคะ เอาละคราวนี้เราจะมาเริ่มที่บทเพลงนะคะบทเพลงครอบครัวนี่เราคือจะแบ่งเป็นสี่คู่คู่แรกนะคะก็คือเยเยคู่กับไหนในนะคะคุณปู่คู่กับคุณย่าคู่ที่สองป้าป่าคู่กับมาม่าคุณพ่อคู่กับคุณแม่ คู่ที่สามเก้อเก๋อ คู่กับปี้ตี่ ก็คือพี่ชายคู่กับน้องชายคู่ที่สี่นะคะเจียเจียคู่กับไม่เหมย พี่สาวคู่กับน้องสาวนะคะเรามาศึกษาเนื้อเพลงกันนิดนึงนะคะ我爱爷爷也爱奶奶爷爷奶奶都爱我ฉันรักคุณปู่ก็รักคุณย่าคุณปู่คุณย่าล้วนรักฉัน我爱爸爸也爱妈妈爸爸妈妈都爱我ฉันรักคุณพ่อก็รักคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ล้วนรักฉัน我爱哥哥也爱弟弟哥哥弟弟都爱我ฉันรักพี่ชายก็รักน้องชาย พี่ชายน้องชายล้วนรักฉัน我爱姐姐也爱妹妹姐姐妹妹都爱我ฉันรักพี่สาวก็รักน้องสาว พี่สาวน้องสาวล้วนรักฉันเอาละคราวนี้เรามาเริ่มร้องเพลงกันดูนะคะ เราซื้อจะเริ่มแล้วนะคะ我爱爷爷，也爱奶奶，爷爷奶奶都爱我。我爱爸爸，也爱妈妈，爸爸妈妈都爱我。我爱哥哥，也爱弟弟，哥哥弟弟都爱我。我爱姐姐，也爱妹妹，姐姐妹妹都爱我。ลองเอาไปลองเอ่อลองลองดูนะคะ มันไม่ยากนะคะเผื่อจะได้เข้าใจภาษาจีนมากขึ้น วันนี้เราสื่อก็คงแค่นี้ก่อนนะคะ คราวหน้าเราค่อยเจอกันใหม่นะคะ 再见。